อันดับแรกเลยเราก็มาเตรียมกลีบกระทงนะคะ กลีบกระทงของเราตัดใบตองมากว้าง3นิ้ว หลังจากตัดใบตองกว้าง3นิ้วเสร็จแล้วก็ตัดส่วนปลายออกนิดนึง ส่วนหัวออกนิดนึง เสร็จแล้ววิธีการพับดูนะคะ เรากะนะคะ กะกึ่งกลางของใบตองกะกึ่งกลางของใบตองนะคะ กะกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับเฉียง เฉียงเฉียงก่อน เสร็จแล้วก็พับตรง เป็นแนวตรงแบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็พับแนวเฉียง ค่ะแนวเฉียงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับตรง แนวเฉียงแล้วก็พับตรง เราก็จะได้มุมแหลมแบบนี้ หลังจากได้มุมแหลมแบบนี้เสร็จแล้วใช้หัวแม่มือประคองเอาไว้ด้านบนเห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็ม้วน สาเหตุจึงใช้หัวแม่มือประคองไว้เพื่อที่ต้องการให้กลีบนั้นมันโค้งมนกลีบไม่หัก ถ้าเราไม่ใช้มือประคองนะคะ ด้านนี้ก็ใช้หัวแม่มือประคอง เราทำให้เห็นชัดๆข้างหัวแม่มือประคองเอาไว้ ใบตองมันก็จะโค้งกลีบใบตองจะไม่หัก ถ้าทำแบบนี้ใบตองเราจะสวยกลีบจะกระดก เห็นชัดๆนะคะ หลังจากได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดส่วนปลายออกนิดนึง เพราะส่วนปลายมันจะยาว หลังจากตัดส่วนปลายออกแล้ว ก็ใช้แม็ก เย็บไว้ก่อน เห็นไหมคะกลีบจะกระดกสวย เราก็ทำแบบนี้จนจำนวนกลีบของเรานั้นพอตามที่เราต้องการ ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ใครดูไม่ทันดูอีกครั้งหนึ่ง พับกึ่งกลาง พับ นะคะ อีกครั้งหนึ่ง พับเฉียง แล้วก็พับตรง เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ก็จะแหลม ต่อไปก็โค้งใช้หัวแม่มือประคองอย่างที่เราทำให้ดูครั้งแรก โค้งเอาไว้ ต่อไปอีกข้างหนึ่งใช้หัวแม่มือโค้ง เวลาโค้งกะระยะระดับของกลีบให้มันเท่าๆกัน นะคะ ก็จะสวยแบบนี้ โอเคนะคะ วิธีการทำ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการประกอบกระทง วิธีการทำนะคะ อันดับแรก เราก็เตรียมต้นกล้วยของเราให้พร้อมแบบนี้ กลีบนะคะ กลีบกระทงที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็เอานำมาวาง เวลาวางนะคะ เวลาวาง พยายามให้กลีบนั้น ระดับกลีบมันเท่าๆกัน ท่านชมสังเกตนะคะ หลังจากวางกลีบที่1เสร็จแล้ว กลีบที่2วาง ระดับปลายกลีบนะคะ ระดับปลายกลีบต้องเท่าๆกัน เราก็จะปักแบบนี้ไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยจนกว่าจะเต็มนะคะ หลังจากเราทำชั้นที่1เสร็จแล้วนะคะ ชั้นที่1เราห่างกันลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำชั้นที่2 ชั้นที่2นี้เราจะใช้เตยเหลือง ให้ท่านผู้ชมนำเตยเหลืองที่ใบใหญ่นิดนึงนะคะ เราจะไม่ใช้ใบเล็ก ถ้าใบเล็กมันจะไม่สวย ใช้ใบใหญ่นะคะ ตัดส่วนปลาย ตัดส่วนปลายออก หลังจากตัดส่วนปลายเสร็จแล้วนำกลีบกระทงที่เราทำเมื่อสักครู่นี้มา1อันนะคะ วัดความยาวของระดับกลีบ ยัดความยาวได้แล้ว1อันนะคะ เราก็ตัดเป็นแบบอย่างเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็นำแบบที่ตัดอันแรกนะคะ มาตัด อันต่อๆไปเพื่อที่จะได้เท่าๆกัน หลังจากเราตัดใบเตย ต่อไปนะคะ เรานำกลีบกระทงมาวางทาบบนใบเตยนะคะ วางทาบบนใบเตย จับใบตองกับใบเตยให้ชิดกันแบบนี้ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดใบเตยให้รูปแบบเท่ากับกลีบของใบตองที่เราพับ สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่ากลีบใบตองเราพับเอาไว้สวยแหลมเห็นไหมคะท่านผู้ชม แล้วเราก็ตัดใบเตยตามกลีบใบตองที่เราทำไว้ มันก็จะมนโค้งสวย นี่คือเทคนิค ถ้าเราตัดใบเตยเป็นรูปแหลมๆตรงๆมันจะไม่มนสวย นี้เรา ตัดตามรูปแบบใบตองกลีบก็จะสวยแบบนี้ เราก็ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอนะคะ โดยใช้แบบอันนี้ โดยใช้แบบอันที่ตัดอันแรกเป็นแบบตัวอย่าง ตัดแบบนี้เลย ตัดไปจนกว่าจะครบหรือว่าต้องการที่เราต้องการใช้ ต่อไปเราก็นำกลีบ ใบเตยที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้มาวางสับวาง โดยที่ให้ปลายกลีบชั้นที่2นั้นลดหลั่นจากชั้นแรกลงมาประมาณ1เซนนะคะ วางสับวางไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม ทำไปฟังเพลงไปนะคะ จะได้มีความสุข หลังจากชั้นที่2เราเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแบบนี้เราก็จะทำกลีบชั้นที่3ต่อไป วิธีการทำกลีบชั้นที่3นะคะ เตรียมใบตองมาเหมือนเดิมนะคะ เตรียมใบตองมาเหมือนเดิม เราก็พับ นะคะ พับเฉียงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าใบตองของเรานี้จะอันเล็กลงนะคะ ประมาณสัก2 นิ้วครึ่งพอนะคะ ใบตองฉีกกว้างแค่ประมาณ2 นิ้วครึ่งพอ พับแบบนี้นะคะ เราก็พับกลับ พับกลับแบบนี้นะคะ หลังจากพับกลับแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็นำดอกพุดมาวางตรงกลาง นำดอกพุดมาวางตรงกลางแบบนี้นะคะ เราก็จับไว้ พับ นะคะ พับทับดอกพุดแบบนี้ ด้านนี้เราก็พับ นะคะ พับทับดอกพุดให้ดอกพุดอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็แม็กเอาไว้นะคะ ส่วนปลายตัดนิดนึง แล้วใช้แม็ก เย็บเอาไว้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรงกลางแบบนี้เลย พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ทำนะคะ ทำกะว่าให้รอบกระทง เราก็พอนะคะ เรามาประกอบกระทงกันต่อนะคะ ตอนนี้ตรงกลางของเราก็เสร็จแล้ว เหลือแต่เอาดอกไม้มาตกแต่งนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองมาเลย ดอกดาวเรืองหลังจากที่เตรียมมาแล้วเราก็ตัดก้านนะคะ ตัดก้านออกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบที่ก้น แล้วก็มาปัก ปักแบบนี้นะคะ แล้วก็ปักโดยรอบ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เราจะนำดอกบานมะโรย ดอกบานมะโรยมานะคะ เสียบก้าน เอาไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบก้านแหลมๆแบบนี้เลย เอาดอกไม้โรยนะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ สร้างสีสันอีกนิดนึง มันจะได้สวยๆนะคะ เอาดอกบานมะโรยเสียบเข้าไปนะคะ สร้างสีสันมันจะได้สวยๆนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วสวย วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยาก ตกแต่งอย่างละเล็กอย่างละน้อย กระทงของเราก็สวยแล้วนะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้ว ถ้าท่านผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือกดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ พบกับเราในคลิปต่อไปค่ะ กับวิธีการทำกระทงในรูปแบบต่างๆ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ